พี่ครับผมมีงบอยู่ สองหมื่น บาท อยากจะได้มือถือรุ่นใหม่สักรุ่นหนึงเน้นในเรื่องของการเล่นเกมแล้วก็ใช้งานทั่วไปครับ
มีทั้งหมด ห้า รุ่นมาแนะนำนะครับ เผลอๆแถมไปอีกสัก สอง รุ่นนะครับ ประมาณ เจ็ด รุ่นนะครับ วันนี้มาแนะนำทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งแต่ละรุ่นบอกเลยว่าน่าสนใจแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน แต่ก่อนจะไปรับชมเลื่อนลงไปนิดนึง ไปกดติดตามให้ด้วยจะดีมากๆ หรือถ้าเกิดว่าใครกรุณานะครับ ฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยจะเป็นอะไรที่ขอบคุณมากๆนั่นเองนะครับ เมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream ZZT Let's go เริ่มต้นกันที่รุ่นแรกครับกับ Xiaomi สิบสี่ ที Pro ครับ รุ่นนี้เพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานครับ บอกเลยว่าจุดเด่นเนี่ย ครบๆแน่นอนอย่างแรกชิปเซตแรงมาก Dimensity เก้าพันสามร้อย Plus นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าจะให้พูดนะ เป็นรองแค่ Snap แปด Elite แล้วก็ Dimensity เก้าพันสี่ร้อย Plus ที่มันกำลังจะเปิดตัวเนี่ย บอกเลยว่าเป็นรองอยู่แค่ สอง ตัวนี้ นอกนั้นกินเรียบนะครับ Snapdragon แปด Gen สาม ตัวนี้ก็กินนะครับบอกเลยว่าชิปแรงมากๆนะครับผมนอกจากนั้นนะครับตัวนี้ยังรองรับ เอ ไอ นะใช้ เอ ไอ ในเรื่องของการถ่ายภาพสวยมากๆนะครับได้เซ็นเซอร์ของทาง Leica นะครับ Xiaomi ก็ต้อง Leica ดีวะบอกเลยว่านอกจากเล่นเกมแล้วนะครับถ่ายภาพยังสวยมากๆอีกด้วยนะครับส่วนข้อสังเกตมีไหมมีเช่นเดียวกันนะครับผมตัวนี้ถ้าเกิดว่าอยู่กลางแจ้งมากๆนะครับผมเป็นเวลานานๆเนี่ยมีอุณหภูมิสูงแน่นอนนะครับมาดูสเปคกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เชื่อนะครับน้องมาพร้อมกับขนาดหน้าจอนะครับ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ย สอง เค plus นะภายในหน้าจอเป็น AMOLED ครับค่า refresh rate หน้าจอก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ นะครับตัวนี้รองรับขอบเขตของสีที่ หกสิบแปด billion color นะครับหรือว่า หกหมื่นแปดพัน ล้านสีนั่นเองนะครับ Android มาพร้อมกับ Android สิบสี่ นะครับน่าจะเป็น Android สิบห้า ได้แล้วนะครับครอบทับด้วย Hyper โอ เอส นะครับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เก้าพันสามร้อย Plus นะรองรับเครือข่าย ห้าจี กล้องหลังให้มา สาม ตัวครับ ตัวเป็นหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลบวกไปด้วยกับเลนส์ tele นะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็ สิบสอง ล้านพิกเซล Ultra Wide กล้องหน้า สามสิบสอง ล้าน แน่นอนเป็นเลนส์ของ Leica นะครับตัวนี้เนี่ยได้เป็นฟิลเตอร์ของ Leica ด้วยนะครับสามารถปรับแต่งต่างๆนะครับ monotone แล้วก็มีสตูดิโอต่างๆนะครับที่สามารถถ่ายภาพ portrait นะครับหรือว่าถ่ายภาพ monochrome เนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้สวยมากๆนะครับอันนี้จากที่ผมไปลองมานะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ในงบนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์น่าจะเป็นชาร์จเร็วที่เร็วที่สุดแล้วนะครับเป็นชาร์จเร็วแบบมีสายเนาะแล้วก็ในเรื่องของหน่วยความจำนะครับน้องเขาความจุเริ่มต้นแรม สิบสอง กิกเลยนะครับ storage ห้าร้อยสิบสอง ราคาเปิดมา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับจริงๆราคามันเกิน สองหมื่น บาทไปประมาณ สองพัน บาทนะแต่ว่าในช่วง payday หรือว่าในช่วงของโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยของทางช็อปออนไลน์เนี่ยทางแอปส้มแอปน้ำเงินเนี่ยเขาจะมีโปรโมชั่นนะครับมีโค้ดส่วนลดเข้าไปอีกนะครับดังนั้นราคาเนี่ยถ้ากดดีๆต่ำกว่า สองหมื่น บาทแน่นอนนะครับผมตัวนี้ข้อดีอย่างที่บอกไปนะครับข้อสังเกตกลางแดดนานๆนะครับผมตัวนี้ก็อาจจะสู้พลังงานแสงอาทิตย์ไม่ไหวนะครับความร้อนก็จะขึ้นแน่นอนนะครับอย่างที่สองก็คือการดีไซน์ของเขาเนี่ยผมว่ามันธรรมดาไปนิดนึงสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันสามารถสวยได้มากกว่านี้นะครับผมอันนี้ส่วนตัวผมนะสำหรับในเรื่องของการดีไซน์นะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูรีวิวแบบจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับผมทำคลิปรีวิวอย่างละเอียดไว้แล้วนะครับย้อนกลับไปดูได้นะไปเพิ่มยอดวิวให้หน่อยนะถือว่าขอร้องนะจ๊ะหรือถ้าเกิดว่า อยากจะซื้อจริงๆ ลิงก์สั่งซื้อเดี๋ยวทิ้งไว้ให้นะครับ ต่อกันที่อันดับถัดมาครับกับ Honor Magic หก Pro ตัวนี้นะครับผมจุดเด่นของเขาเลยชิปเซ็ตแรงนะครับผม Snapdragon แปด Gen สาม นะครับผมตัวนี้ถ้าให้พูดถึงนะตอนที่เขาเปิดตัวเนี่ยชิปแรงที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยเปิดตัวมาประมาณปีที่แล้วนะครับผมถ้าให้เทียบปัจจุบันเนี่ยมันมี Magic เจ็ด Series แล้วเนาะดังนั้นน้องเขาก็อาจจะเป็นมือถือที่อาจจะตกรุ่นจริงๆผมไม่กล้าพูดว่าตกรุ่นอ่ะเขาแค่ปีเดียวเองนะครับมันยังคงน่าใช้อยู่นะด้วยความที่ชิปมันก็แรงจอมันก็สวยนะครับแบตมันก็ทนนะครับได้ชาร์จเร็วอีกต่างหากรู้สึกว่ามันเป็นมือถือเรือธงที่เราสามารถซื้อได้ในราคาไม่เกิน สองหมื่น บาทเนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะครับโอเค มาดูสเปคกันดีกว่านะครับรุ่นนี้ให้ขนาดหน้าจอมา หกจุดแปด นิ้วภายในหน้าจอครับตัวนี้เป็น โอ แอล อี ดี ค่า refresh rate หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ครับมาพร้อมกับ Android สิบสี่ ปัจจุบันไม่แน่ใจว่าอัพเป็น Android สิบห้า ได้หรือยังนะครอบทับมาด้วย Magic โอ เอส เวอร์ชันแปด นะครับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม อย่างที่บอกไปนะครับกล้องหลังให้มา สาม ตัวนะครับตัว main หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับเลนส์ Periscope Telephoto หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านพิกเซลบอกเลยว่าโหดมากมาพร้อมกับเลนส์ Ultra Wide ห้าสิบ ล้านพิกเซลแล้วก็กล้องหน้า ห้าสิบ ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ให้มา ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์นะครับรุ่นนี้เป็นความจุที่แรม สิบสอง กิกนะครับ Storage ห้าร้อยสิบสอง เนาะคือเอาจริงๆเนี่ยน้องเป็นเรือธงเมื่อปีที่แล้วนะครับซึ่งราคาเปิดมาเนี่ย สามหมื่น up แน่นอนนะครับตอนราคาเปิดมาน่าจะอยู่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่ปัจจุบันท้องตลาดเท่าที่เราสามารถหาซื้อได้ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าออฟไลน์ก็ดีหรือว่าออนไลน์ก็ดีนะครับปัจจุบันน้องเขาสามารถหาซื้อได้ในราคาที่ สองหมื่นสองพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งเอาจริงๆถ้าคุณผู้ชมยอมเพิ่มเงินนะครับเก็บเพิ่มอีกนิดนึงนะครับอีก สองพัน บาทคุณผู้ชมได้มือถือเรือธงไปเลยคือ Magic นะครับหก Pro ตัวนี้ซึ่งถ้าให้พูดนะครับคุ้มไหมกับ สองพัน บาทที่เพิ่มมาผมบอกเลยว่าคุ้มมากชิปเซ็ตแรงจอคมๆสวยๆเลยกล้องเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่า Honor เนี่ยเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมชอบ skin tone ของน้องเขามากๆและก็หลังๆมานะครับเขาไม่ได้เน้นเฉพาะภาพนิ่งเท่านั้นคุณผู้ชมงานวิดีโอเขาดีขึ้นมากๆนะครับผมจริงๆมันดีขึ้นตั้งแต่มือถือระดับแบบกลางๆนะครับราคา หกพัน แปดพัน เนี่ยดีมากแล้วแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับมือถือเรือธงคุณผู้ชมคิดดูมันจะเป็นอะไรที่แรงว้าวมากๆนะครับแต่ว่าข้อสังเกตก็จะมีเหมือนกันถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับอยากจะได้ เอ ไอ เนี่ยอาจจะเทียบกับพวก Magic เจ็ด Pro ไม่ได้เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดตัวมาใหม่เขาจะใส่ เอ ไอ จัดเต็มเทคโนโลยีใหม่ๆเขาก็จะยัดใส่มานะครับดังนั้น Magic หก Pro เนี่ยก็จะเป็นตัวที่อาจจะเป็นลูกเมียน้อยนิดนึงเปิดตัวมาก่อนนะครับแต่ก็อาจจะได้อัปเดตตามมาทีหลังอันนี้ก็อาจจะเป็นข่าวดีก็ต้องรอรับชมกันอีกทีนึงซึ่งส่วนตัวผมมองว่ามันคุ้มนะถ้าเกิดว่าจะยอมเพิ่มตังค์อีกนิดนึงเพื่อได้มือถือเรือธงในปีที่แล้วนะครับแบตเตอรี่เองเนี่ยจริงๆ Honor เขาซุ่มพัฒนามาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเรื่องของแบตเตอรี่ซิลิคอนคาร์บอนนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวแรกๆมั้งที่ทดลองใช้แล้วก็การดีไซน์เนี่ยส่วนตัวผมเองนะผมชอบการดีไซน์ของเขามากๆนะครับผมอันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนนะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับสามารถดูลิงก์ข้างล่างได้เลยนะจ๊ะอันดับถัดมานะครับกับ vivo iQOO สิบสอง ห้าจี นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยตอนเปิดตัวมาโคตรจะฮือฮาเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งแหละชื่อว่า iQOO นะครับเป็น gaming phone อย่างแน่นอน สอง ด้วยความที่เป็น iQOO เนาะปกติ vivo เราจะเน้นในเรื่องของกล้องต่างๆแต่ด้วยความที่เป็น iQOO เขาจะเน้นในเรื่องของ performance ประสิทธิภาพชิปเซตต่างๆบอกเลยว่าแรงมากนะครับตัวนี้ชิปเซตเป็น Snapdragon แปด Gen สาม แรงที่สุดณตอนนั้นนะครับขับเคลื่อนมาด้วยกับจอขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับผมแล้วก็ refresh rate หนึ่ง ร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ เล่นเกมโคตรลื่นณปัจจุบันเนี่ยบอกเลยว่าเล่นเกมชินประมาณ หกสิบ เฟรมได้นะครับ พับ จี เก้าสิบ เฟรมลื่นๆเลยนะครับลื่นหัวแตกเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของอุณหภูมิความร้อน iQOO เนี่ยเป็น gaming phone เขามีระบบการจัดการความร้อนนะครับแผ่น cooling ของเขาเนี่ยช่วยระบายความร้อนได้ดีมากๆนะครับผมแล้วก็เรื่องกล้องเขาก็ยังคงไว้ลายความเป็น vivo ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับมาดูสเปคกันบ้างนะครับน้องเขาให้ขนาดหน้าจอมา หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับเขาเรียนเป็น หนึ่งจุดห้า เค plus ครับ panel หน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ สาย gaming ชอบใจแน่นอนนะครับมาพร้อมกับ Android สิบสี่ นะครับผมจริงๆปัจจุบันน่าจะแอปเป็น Android สิบห้า ได้แล้ว ครอบทำด้วย FunTouch โอ เอส นะครับเวอร์ชันสิบสี่ เสียดายเสียดายถ้าเป็น Origin โอ เอส เนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบ perfect นะครับแล้วก็ Snapdragon แปด Gen สาม เป็นชิปเซตอย่างที่บอกไปเนาะกล้องหลังให้มา สาม ตัวครับ ตัว main หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล Periscope Telephoto หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แล้วก็ Ultra Wide ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลนะครับแบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ความจุเนี่ยแรม สิบหก กิกนะครับ Storage ห้าร้อยสิบสอง โคตรจะจุนะครับปกติแรม สิบสอง เนี่ยเราก็ว้าวมากๆแล้วใน rate ราคานี้ แต่ตัวนี้ไม่จ้าแรม สิบหก โคตรจุนะครับมันเปิดมาปลายปี สองพันยี่สิบสาม อ่ะเออ สอง ปีที่แล้วนะครับราคาเปิดมา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดว่าหาซื้อตามร้านออฟไลน์เนี่ยถ้ามีเนี่ยบอกเลยว่าราคาจะไม่เกิน สองหมื่น บาทแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นทางออนไลน์เนี่ยเริ่มจะหายากนิดนึง อันนี้ก็ต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนว่า ถ้าเกิดว่าหาได้นะครับแนะนำให้ดูข้อมูลดีๆ ดูร้านดีๆว่าเป็นเครื่อง refurb หรือเปล่า เป็นเครื่องที่ซ่อมมาหรือเปล่า เป็นมือหนึ่งหรือเปล่านะครับแกะซีลหรือเปล่านะครับแนะนำให้หาดีๆเลยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยในทางออนไลน์เนี่ยค่อนข้างที่จะหาเครื่องยากแล้วนะครับเพราะว่าคือใครๆก็ใช้ iQOO สิบสอง อ่ะเออมันแบบเหมาะกับการเล่นเกมจริงๆนะครับตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะครับซึ่งปัจจุบันเท่าที่ผมหาได้นะในช่องทางออนไลน์นะครับน้องเขาจะราคาอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับถ้าหาลิงก์ได้นะเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าหาไม่ได้เพื่อนๆมีแนะนำนะครับเจอร้านแบบที่ไว้ใจได้ ก็สามารถแปะลิงก์แนะนำเพื่อนๆแชร์กันได้เช่นเดียวกันนะครับรุ่นถัดมานะครับผมแนะนำเป็น สอง ตัวเลยนะครับยกมาทั้งซีรีส์นั่นก็คือ Poco เอฟ เจ็ด Series Poco เอฟ เจ็ด Pro แล้วก็ Poco เอฟ เจ็ด Ultra นะครับข้อดีงามของ สอง รุ่นนี้คือเอาบน Poco เอฟ เจ็ด Pro ก่อนนะ ตัว Pro เนี่ยได้ชิปเซ็ตที่แรงนะ Snapdragon แปด Gen สาม คือเอาจริงๆ ในงบหมื่นกว่า คือไม่ถึง หมื่นแปดพัน ด้วยนะครับคือตัวเนี้ยราคาเริ่มต้น หมื่นห้าพัน ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าผมจะแนะนำเป็นรุ่น แรม สิบสอง นะครับแล้วก็ Storage ห้าร้อยสิบสอง เนาะราคาน้องเขาจะอยู่ราวประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ถึง หมื่นแปดพัน บาทนะครับซึ่งจะเป็นตัวที่ราคาคุ้มที่สุดในบรรดารุ่นที่ผมแนะนำมาวันนี้เลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็น้องเขาเนี่ยจะได้ Snap แปด Gen สาม นะครับที่คุ้มมากๆ ได้จอ AMOLED นะครับ Panel เนี่ยคมอยู่แล้วนะครับเรารู้ๆกัน แล้วก็ค่า refresh rate นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เป็น standard ของมือถือราคาเกินหมื่นแน่นอนนะครับกล้องอาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นซีรีส์ F เนาะเน้นในเรื่องของการเล่นเกมอยู่แล้วนะครับแบตเตอรี่อึดแน่นอนครับด้วยความที่เป็น F นะครับถ้าแน่นกว่า F ก็ต้องเป็นซีรีส์ M นะครับตาม Poco Style เนาะมาดูสเปคกันดีกว่านะครับ Poco เอฟ เจ็ด Pro นะครับให้จอ หก จุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ panel เป็น AMOLED ค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ความละเอียดเป็น สอง เค plus ครับ แล้วก็ในเรื่องของชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม มาพร้อมกับ Android สิบห้า เป็น Hyper โอ เอส นะจ๊ะ กล้องหลังให้มา สอง ตัวครับ ตัว main หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็ Ultra Wide แปด ล้านนะ ส่วนกล้องหน้า ยี่สิบ ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์อึดๆเลยนะครับ แล้วก็ชาร์จเร็ว เก้าสิบ วัตต์นะครับ แรมอย่างที่บอกไปนะครับ มี สอง ความจุเนาะ จะมีแรม สิบสอง กิกนะครับ storage สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็อีกความจุหนึ่งที่ผมแนะนำจะเป็นแรม สิบสอง storage ห้าร้อยสิบสอง ครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีทุนทรัพย์ประมาณหนึ่งนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจเพราะว่าราคาน้องถูกนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่ามีงบเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ผมจะแนะนำเป็นตัว Ultra เพราะอะไรนะครับ ตัว Ultra เนี่ยข้อดีของเขาเนี่ยได้ Snapdragon แปด Elite ครับ คือสเปคโหดมากนะครับ คือจะได้อัปเกรดจากรุ่น Pro เนี่ยประมาณหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับสเปคให้ขนาดหน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้วเท่ากัน คือหน้าจอเหมือนกันหมดเลยนะครับ เป็น AMOLED เหมือนกัน panel หน้าจอเป็น AMOLED นะครับ ค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกัน จอเหมือนกันหมดเลยนะครับ Android สิบห้า HyperOS เหมือนกัน แต่ชิปเซ็ตเปลี่ยนจาก Snapdragon แปด Gen สาม เนี่ยเป็น Snapdragon แปด Elite ซึ่งแรงที่สุดณปัจจุบันในฝั่งของ Android ซึ่งส่วนตัวผมถือว่าคุ้มมากใน rate ราคานี้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมยอมจ่ายตังค์เพิ่มนะ แล้วก็ แรม สิบสอง กิกนะครับ Storage เนี่ย สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็มี Storage ห้าร้อยสิบสอง ด้วยนะครับ กล้องหลังจะอัปเกรดขึ้นมาให้มา สาม ตัวนะครับ ตัว main หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ Telephoto ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็ Ultra Wide สามสิบสอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่ให้ความจุมา ห้าพันสามร้อย มิลลิแอมป์อาจจะน้อยกว่ารุ่น Pro นิดนึงนะครับ แต่ว่ารองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์กันเลยทีเดียว ราคาตอนเปิดตัวน้องเขาก็อาจจะเกิน สองหมื่น บาทไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับยอมควักจ่ายเพิ่มเนี่ยผมว่าคุ้มนะ ได้ แปด Elite เลยนะ เพราะปกติเนี่ย Snap แปด Elite จะอยู่ในมือถือราคา สองหมื่นห้าพัน บาท up ใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้ได้ในราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ และที่สำคัญคุณผู้ชมอย่าลืมว่าช้อปปิ้งออนไลน์ของเรามี Payday นะครับ มีโปรโมชั่นต่างๆ สี่จุดสี่ ห้าจุดห้า อะไรต่างๆ และที่สำคัญโค้ดส่วนลดคุณผู้ชม มันสามารถลดราคาลงไปให้ต่ำกว่า สองหมื่น บาทได้ครับ ผมเชื่ออย่างนั้น เพราะว่าเคยเห็นต่ำสุดนะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากดูรีวิวแบบละเอียดทั้ง สอง รุ่นนี้ น้องแฟมทำคลิปไว้แล้วนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูได้แบบละเอียดนะครับ สองตัวนี้บอกเลยว่าจัดจ้านแน่นอนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็อยากจะอวยพรให้คุณผู้ชมนะครับ กดได้ในราคาไม่เกิน สองหมื่น บาททั้ง สอง รุ่นเลยนะครับ ต่อกันที่อันดับถัดมานะครับ อันดับนี้เอามารุ่นเดียวพอ นั่นก็คือ Realme จี ที หก นะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็น จี ที เป็นมือถือ Gaming Phone โดยขนาดแท้นะครับ คือ Realme เนี่ยเขาตั้งใจทำ Gaming Phone ซีรีส์มา นั่นก็คือซีรีส์ จี ที เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่หนึ่งในนั้นนะครับ เล่นเกมได้ดี จริงๆผมเคยเล่นนะ เล่นมาทุกซีรีส์ จี ที เลยนะครับ แล้วก็ทำรีวิวไว้ด้วยนะครับ แต่เสียดายตัว จี ที หก เนี่ยไม่ได้ทำคลิป full review แต่ว่าทำเป็นคลิปสั้นแทนนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยได้เป็น Snapdragon แปด เอส Gen สาม เป็นตัวที่ปรับปรุงมาจาก แปด Gen สาม อีกทีนึง ซึ่งณตอนที่เขาเปิดตัวมาเนี่ยถือว่าแรงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ จอเองก็ไม่ธรรมดาคุณผู้ชม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แต่ว่าเป็นจอแบบ แอล ที พี โอ นะครับ จอ สิบ บิตด้วย บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอน ความละเอียดเป็น สอง เค ด้วยนะ ส่วนเรื่องของกล้องเนี่ยด้วยความที่เป็น จี ที เขาอาจจะไม่เน้นมาก แต่ว่าความละเอียดใส่เต็มทุกเลนส์อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ข้อสังเกตของเขาเนี่ยครับมี สอง อย่างนะครับ อย่างที่ผมเคยใช้มาอย่างแรกเลย แบตเตอรี่ค่อนข้างที่จะหมดเร็วไปนิดนึง อันนี้เท่าที่ผมใช้มานะ อย่างที่ สอง คืออุณหภูมิตอนที่ชาร์จเนี่ยรู้สึกว่าน้องเขาแบบ ร้อนมากนะครับไม่แนะนำให้ชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วย อันนี้จากที่ผมใช้งานมาเองนะครับมาดูสเปคกัน น้องเขามาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับผมความละเอียดเป็น สอง เค plus ภายในหน้าจอ แอล ที พี โอ AMOLED ครับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาพร้อมกับ Android สิบสี่ ปัจจุบันอัพเป็น Android สิบห้า ได้นะครับ Realme ยู ไอ ห้าจุดศูนย์ เป็น ยู ไอ ของเขานะครับชิปเซ็ต Snapdragon แปด เอส Gen สาม อย่างที่บอกไปเนาะกล้องหลัง สาม ตัวครับ ตัวเป็นหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล Telephoto ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล บอกเลยว่าจุกมากนะครับแบตเตอรี่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับความจุของเขาแรม สิบหก โคตรเยอะนะครับ storage ห้าร้อยสิบสอง กันไปเลยนะครับราคาเปิดมาเมื่อปีที่แล้วนะครับราคาเปิดมาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ปัจจุบันนะครับปัจจุบันผมเห็นอยู่ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับสามารถหาซื้อได้แล้วแต่ก็ใส่โค้ดส่วนลดไปต่ำกว่า สองหมื่น บาทแน่นอนประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทประมาณนี้นะครับซึ่งข้อดีของเขานะครับก็คือเป็นซีรีส์มือถือเกือบจะเป็นเรือธงแล้วเพราะว่ามันจะมีตัวที่เป็นเรือธงอีกที่นึงของทาง Realme นะครับที่จะได้ตัวโปรอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าผมว่า Realme จี ที หก เนี่ยก็คุ้มมากๆแล้วนะครับคือดีไซน์ของเขาเนี่ยรอบนี้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแรกๆมั้งเพราะว่าตัว จี ที ห้า หรือว่าตัว จี ที Neo เนี่ยมันยังดูแบบเป็น gaming อยู่เลยนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นการดีไซน์แบบเรียบหรูนะครับใครที่อยากจะได้แบบ gaming phone สักเครื่องหนึ่งที่มีการดีไซน์แบบเรียบหรูสเปคครบครันนะครับแต่อาจจะไม่ได้เป็น ยู ไอ ที่ใหม่มากนักนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยคุ้มด้วยนะครับสามารถไปตำกันได้นะจ๊ะแถมกันอีกรุ่นแล้วกันนะครับผมเผื่อว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยซื้อ iQOO สิบสอง ไม่ได้หาซื้อไม่ได้เลยจริงๆนะครับหรือว่างบไม่พอจะซื้อแบบพวกเอ่อ จี ที หก นะครับหรือว่างบไม่พอซื้อแบบ Poco เอฟ เจ็ด Ultra อะไรแบบนี้นะครับมาแถมรุ่นนี้กับเจ้าตัว Honor สองร้อย Pro นะครับตัวนี้เนี่ยถามว่ามีอะไรคุ้มบ้างนะครับอย่างแรกผมว่าจะเป็นมือถือที่ได้ชิปเซ็ตที่แรง Snapdragon แปด Gen สาม ถ้าเทียบกันใน rate ราคาเดียวกันตอนที่เปิดตัวเป็น segment ของเขาเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวเขากินขาดแน่นอน เรื่องกล้องบอกเลยว่าโคตรจะคมนะครับ skin tone สวยมากนะครับผมแล้วก็วิดีโอคมจัดนะครับผมกันสั่นใช้งานดี อันนี้อยากจะอวยจริงๆนะครับแต่ว่าการใช้งานมีข้อดีก็ต้องมีข้อสังเกตถูกไหมข้อสังเกตของเขานะครับหนึ่งอุณหภูมินะครับอาจจะไม่ได้แบบว้าวเสมอไปนะครับเพราะว่าเล่นกลางแจ้งเนี่ยคือรุ่นไหนก็ไม่รอดหรอกก็จะร้อนนิดนึง แล้วก็คือแสงสว่างตอนหน้าจอของเขาเนี่ยอาจจะ drop ในช่วงของการถ่ายวิดีโออะไรประมาณนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือน้องเป็นจอโค้งสำหรับคนที่ชอบก็ชอบเลย คนที่ไม่ชอบก็ไม่ชอบเลย และอย่างที่ สาม ที่ผมไม่ชอบก็คือดีไซน์คุณผู้ชมผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบการดีไซน์ฝาหลังของเขา แต่อย่างอื่นชอบหมดเลยไม่ชอบแค่การดีไซน์เท่านั้นเองนะครับอันนี้เป็นส่วนความคิดส่วนตัวของผมนะครับโอเค มาดูสเปคกันดีกว่า จอเขาให้มา หกจุดเจ็ดแปด นิ้วครับ panel เป็น AMOLED ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus panel หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาพร้อมกับ Android สิบสี่ ปัจจุบันเป็น Android สิบห้า ได้แล้ว ครอบทับมาด้วย Magic โอ เอส เวอร์ชันแปด นะครับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม อย่างที่บอกไป กล้องหลังให้มา สาม ตัวครับ ตัวเป็นหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล Telephoto ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide สิบสอง ล้าน ส่วนกล้องหน้า ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับผมแบตเตอรี่ให้มา ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์แบบจุกๆนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นความจุที่ แรม สิบสอง นะครับ storage ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับปีที่แล้วนะครับเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมชอบตัว Honor สองร้อย ธรรมดามากกว่าด้วยความที่ราคาน้องมันประหยัดกว่านะครับแต่ว่าถ้าให้พูดถึง segment ต่ำกว่า สองหมื่น เนี่ยตัวนี้น่าโดนจริงๆนะครับปัจจุบันเนี่ยผมเห็นถ้าเป็นช่วง payday นะหนักๆเลยนะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บอกเลยว่าราคานี้โคตรจะคุ้มได้อะไรบ้าง หนึ่ง ได้ชิปเซ็ตระดับเรือธงอ่ะบอกเลยนะแปด Gen สามนะครับสองได้กล้องที่แบบว่าโอ้โหสูสีแบบเรือธงได้เลยนะครับคือประสิทธิภาพกล้องของเขาเนี่ยครับคือเป็นรองอยู่แค่พวกตระกูล Magic อ่ะพวก Honor Magic เจ็ด Magic หก อะไรเงี้ยเขาอาจจะเป็นรองอยู่เล็กน้อยแต่ว่าด้วยความที่มันเป็น Honor ด้วยกัน skin tone เขาสวยอยู่แล้วนะครับผมหรือว่าฟังก์ชันต่างๆ ตัวนี้ได้ค่อนข้างครบเพราะว่าเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวออกมาไม่นานมานี้นะครับคือจริงๆมันก็มีตัวที่เปิดตัวมาใหม่แต่ว่าเข้าไทยบ้านเราเนี่ยมันเข้าแค่แบบสองร้อยอ่ะเออสามร้อยก็ยังไม่เข้าสี่ร้อยเปิดตัวมาอีกแล้วแต่ว่าสี่ร้อยก็ยังไม่เข้านะครับผมปัจจุบันเนี่ยล่าสุดก็คือสองร้อยซีรีส์นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้คุ้มมากๆนะครับข้อสังเกตก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะใครรับได้ก็โอเคใครรับไม่ได้ก็อาจจะมองเป็นรุ่นอื่นแทนนั่นเองนะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูรีวิวแบบละเอียดส่วนตัวผมเองทำคลิปไปแล้วนะครับย้อนกลับไปดูได้นะครับผมส่วนใครอยากจะสั่งซื้อเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างครับจุใจหรือเปล่านะครับวันนี้แนะนำกันเจ็ดรุ่นแบบจุกๆนะครับจริงๆจากจากจะแนะนำให้เป็นห้าอันดับเนาะแต่ว่าเผื่อไว้นะเผื่อหาซื้อไม่ได้เผื่อแบบมีงบเพิ่มอะไรแบบนี้เพราะว่าในงบเนี้ยมันสามารถมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นได้นะครับแล้วแต่คุณผู้ชมเลยว่าชอบแบรนด์ไหนชอบการดีไซน์ชอบสเปคหรือว่าตอบรับแบบไหนตัวไหนตอบโจทย์ที่สุดนั่นเองนะครับคลิปนี้ก็ทำมาให้คุณผู้ชมเนี่ยเอาไปประกอบการตัดสินใจนะเราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณผู้ชมต้องซื้อ สิบสี่ ที Pro ไม่ใช่นะครับแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมชอบสไตล์ไหนแบบไหนแนวไหนอยู่ที่คุณเลยนะจ๊ะโอเคก่อนจะจากไปนะครับผมก็อยากจะรบกวนนะครับช่วยกดไลค์ให้พวกเราหน่อยนะครับกดแชร์ได้จะดีมากและที่สำคัญกดติดตามด้วยนะฝากไปติดตามทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปแดงแอปน้ำเงินหรือว่าต่อต่อฝากไปติดตามทุกๆแพลตฟอร์ม search เข้าไปชื่อเหมือนกันเลยนะครับ ZZT ชื่อนี้เจอพวกเราแน่นอนนะครับจะเป็นข่าว ไอ ที หรือว่าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับโอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream ZZT ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนลาก่อน